สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับและวันนี้เนี่ยที่ผมมาเล่นเจ้าเดโมกอกอนเนี่ยเพราะว่าเราจะมาเฉลิมฉลองให้กับเจ้าเดโมกอกอนนะครับเพราะว่ามันได้ถูกกลับมาขายอีกครั้งนะครับหลังจากที่แบบลิขสิทธิ์มันหมดใช่ไหมแล้วเขาถอดตัวเจ้าเดโมกอกอนคือจริงๆไม่ได้ถอดตัวออกไปนะครับแต่ว่า ดี แอล ซี ที่เขาวางขายเนี่ยถูกถอดออกไปทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะเล่นเดโมกอกอนได้นะครับถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่ๆที่มาช่วงหลังๆก็จะไม่มีโค้ดเจ้าตัวเดโมกอกอนนะครับจะไม่มีโค้ด ดี แอล ซี ของเจ้าเดโมกอกอนถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นเนี่ยต้องไปซื้อโค้ดของคนที่เคยซื้อ ดี แอล ซี ตุนเอาไว้นะครับซึ่งราคาเนี่ยมันเคยพุ่งไปมากถึงหมื่นถึง สองหมื่น เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดราคากลางๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนี้ซึ่งมันแพงมากๆนะครับถ้าใครที่แบบไปซื้อมาแต่ว่าต้องทำไงได้ถ้าเกิดคนซื้อก็แล้วแต่เขาเนาะเงินเขาเราก็ไม่อยากไปยุ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะหลังหักแต่ว่าผมก็ว่าไม่ได้แหละเพราะว่าคนเขาอยากซื้อเขาอยากเล่นเขาก็พอใจที่จะจ่ายใช่ปะล่ะเออเราจะไปบอกว่าเขาแบบหลังหักเราจะไปบอกว่าเขาขาดทุนอะไรมันก็พูดไม่ได้อะเออเพราะว่าเขาแบบเต็มใจที่จะจ่ายเนาะแล้ววันนี้ครับผมเจ้าเดโมกอกอนเนี่ยได้กลับมาสู่
Okay.
Dead by Daylight อีกครั้งนะครับโดยที่ ดี แอล ซี ตอนนี้เปิดขายที่สองร้อยบาทนะครับและหลายคนก็ต่างเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าตัวต่อไปเนี่ยน่าจะมาจาก Stranger Things ต่อหรือเปล่าน่าจะเป็นเวกหน้าไหมอะไรเงี้ยส่วนตัวผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าเกมนี้คือมันไป collab กับหลายเกมหลายซีรีส์หลายหนังผมว่าเป็นไปได้หมดแล้วเกมเนี่ยสำหรับเซต perk ที่ผมจะเอาไปเล่นวันนี้นะครับผมจะเอาเซต perk เกี่ยวกับการ heal ไปล้วนๆเลยนะครับผมอันแรกนะครับผมจะเอาลิขิตมรณะไปนะครับอันนี้ของเจ้าน้องหัวกรวยนั่นเองนะครับผมสำหรับ perk นี้เนี่ยก็เป็น perk ที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับการ heal นะถ้าเกิดแบบมี sur เขา heal กันเสร็จอะหลังจากที่เขา heal กันจนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีการกรีดร้องนะครับเพื่อบอกตำแหน่งนะครับผมแล้วก็จะติดสถานะนี้เป็นเวลาแปดเมตรนั่นเองนะครับผมไม่ใช่แล้วจะติดสถานะนี้เป็นเวลาหกสิบวินาทีนะครับผมแล้วระหว่างนี้นะครับก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวด้วยนะครับติดสถานะไม่รู้ตัวนี่มันยังไงก็คือแบบมันจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจของ killer นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับขีดจำกัดทางพันธุกรรมนะครับสำหรับ perk นี้ก็จะเป็นของเจ้า The Singularity นั่นเองนะครับหลังจากที่เขาฮิวกันเสร็จนะครับสมมติว่ามีคนนึงมาฮิวผมแบบฮิวผมจนเสร็จเนี่ยผมนะครับจะติดสถานะหมดกำลังนานสามสิบสองวินาทีก็คือผมไม่สามารถใช้ perk แบบตายยาก perk sprint perk นู่น perk นี่ได้นั่นเองนะครับเหมือนถูกใบ skill เอาไว้ประมาณครึ่งนาทีนั่นเองแล้วก็หัวหมูครับอันนี้ก็ดีมากๆถ้าเกิดเราตีสดนะครับโดยการคลิกซ้ายเนี่ยจะทำให้ sur มัน heal กันแบบมันจะเสียเวลาในการ heal นานมากๆนะเพราะว่ามันติดสถานะเวอร์หวานแล้วก็กระดูกหักเนาะทำให้ heal ช้าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองแล้วก็ perk นี้ครับ perk ใช้ประโยชน์ perk นี้จะเป็นของเจ้า The Skull Merchant นะครับเอาง่ายๆ perk นี้ก็คือถ้าเกิดเราแขวน sur ได้มากเท่าไหร่มันจะเพิ่มครั้งละหนึ่ง stack นะครับผมสูงสุดเนี่ยสามารถเพิ่มได้ถึงสิบ stack นั่นเองนะครับแล้วแต่ละ stack เนี่ยหลังจากที่เราแขวน sur ปุ๊บเนี่ย perk นี้จะถูกทำงานทันทีนะครับผมถ้าเกิดมีคน heal กันอยู่ใน map เนี่ยมันจะ heal ช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติว่าผมเนี่ยแขวนไปสิบครั้งนะครับคนที่กำลัง heal อยู่เนี่ยจะ heal ช้าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่า heal แทบไม่ขึ้นเลยนะฮะ heal perk นี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ heal ไม่ขึ้นปุ๊บเจออันนี้อีกหัวหมูอีกเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกโอ้โห ยตายแล้วฮิวแทบไม่ขึ้นเลย และทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะเอาโมลิไปด้วยนะครับ คือผมคิดถึงโมลิของเจ้าเดโมกอกอนนะอยากหยุมหัวคน ใครก็ได้เอาหัวมาให้หยุมทีนะครับ จะเป็นยังไงวันนี้จะได้หยุมหัวใครหรือเปล่า เดี๋ยวไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ Let's getting on man โอ้โห เมื่อกี้ผมพยายามแบบท่องมนต์เอาไว้ว่าแบบขอด่านตัวเองได้ไหม อยากเล่นด่านของเดโม แต่เสียดายมันมาออกด่านนี้เฉยเลย วางหลุมเลย ไม่เป็นไรด่านนี้ก็เล่นง่ายเหมือนกันครับสำหรับ killer เล่นง่ายเพราะว่ามันเป็นด่านสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็มีบ้านเล็กอยู่ตรงกลางนะฮะ ก็เล่นได้และมีอีกาลั่นไงเมื่อกี้ เอา โดนไปก่อนหนึ่งที แบบไม่มี eco car เมื่อกี้คอเด็ดแล้ววิ่งฉีกไปบ้านเล็กเลยครับผม แป๊บนึงขอวางก่อนนะ ใจเย็นเราเล่นแบบใจเย็นได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือเราแจกจ่ายความเจ็บปวดไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไรครับวางไปก้อน วางหลุมแล้วก็เดินหาเดินล่าไปเรื่อย เจอเมื่อกี้ทางซ้ายมี แต่ตรงนี้เลย และผมเจอไงเอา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 ยังไง เอามาบอกให้เพื่อนก็ได้ดีได้ดีให้เขาไปฮิวกันครับ เฮ้ยไม่โดดกลับเหรอ อ่าแล้วเจอใครวะน่ะสปินเหรอสปินไม่มีก็ซัดธรรมดาให้เขาติดกระดูกแตกไปเลยเจ็บสามครับ บอกเลยว่า ระบมแบบไม่ต้องถามครับ ฮึบโอเค ไม้ตรงนี้เสียไปก่อนครับชิล ตอนนี้ผมว่าเราค่อนข้างชิลนะ อ่ามีคนฮิวกันจนเสร็จแล้วครับ มีคนฮิวกันจนเสร็จนั้นหมายความว่า ดักหน้า ยังไงโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังแล้วก็ตีสดทีนึง ตีสดงดเชื่อเบื่อทวง เฮ้ย ไอ้นี่จ่ายทุกแผ่น ไอ้นี่จ่ายไม่กักเลยว่ะ โอเค ผมเล่นแบบอ่านเกมนะครับผมเล่นแบบว่า ชิวๆอ้าว โค้งโค้งไปดี เล่นแบบอ่านเกมครับ ไม่ไล่มั่วครับ ใครจะไล่แบบคนหนึ่งทั้งเกมก็เรื่องของเขาผมไม่สนเล่นแบบอ่านเกม เมื่อกี้อยู่ เดี๋ยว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  ว้าวโอ้โหโค้งโค้ง คอนโอ้โหเป็นไงเดอะไว้โดนโค้งโค้งไม่ช็อตนี้เดอะไว้บอกโอ้โหเกินไปลูกพี่ ถ้าพี่จะโค้งกันขนาดนี้เนี่ยนึ โดนแขวนไปหนึ่ง มีคนมาปั่นต่อเปล่าไม่มีครับงั้นผมอุ้มต่อแบบไม่รอแล้วนะ เพื่อเก็บ stack นะฮะ perk ข้างบนสุดนะครับ perk ของ The Skull Merchant นั่นเอง เก็บ stack ให้เขาแบบฮิวช้ากันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเขาจะทรมานมากถ้าเกิดเขาฮิวกันเสร็จ โอเคช่วยกันแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็ สวยตามแผน แล้วผมจะมุดไปตรงแถวๆตรงนู้นครับที่เราแขวนดไว้ไว้ล่าสุดครับ อ่ะเขาฮิวกันอยู่เขาฮิวกันอยู่ แล้วเหมือนเห็นนั่นน่ะ เหมือนเห็นนั่นน่ะ แล้วผมจะตีเพื่อให้เอาเอาเจอใครก็ไม่รู้ไงติดไม่รู้ตัวอยู่ติดไม่รู้ตัวอยู่ ไม่รู้ว่าเขาติดไม่รู้ตัวหรือว่า อะไรนะฮะ แต่ตอนนี้คือเดไว้กับไอ้นั่นวิ่งไปทางนั้นสองคนละ คือตอนเนี้ยผมว่าผมอ่านเกมน่าจะขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ละ อุ้ยโอ้โหจะโค้งๆเมื่อกี้จะโค้งๆซะหน่อย เทรดเพื่อนได้นะถ้ามันจำเป็นอ่ะ อ่าดักหน้าทางนี้ก่อนผมคิดว่าเขาน่าจะฉีกไปช่วยคนนู้นครับ โอเค เราก็จะได้ตีฟรีหนึ่งทีท้วนเนาะแล้วก็อาจจะซ้ำได้ครับก็ปล่อยให้เขาช่วยไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆเกมนี้คือรูปเกมมันค่อนข้างออกมาดีละ เลือกมุมเลือกมุมไหมหนุ่มฮะตีให้มันติดกระดูกหักไปเลยเลือกมุมเก่งฮึบ ฮึบ เรียบร้อยคนเรามันเสียเชิงกันได้ครับจำคำผมไว้คนเรามันเสียเชิงกันได้ ตอนนี้เขาน่าจะไม่ได้ปั่นแน่นอนครับผมคิดว่าเขาน่าจะ เขาน่าจะฮิวกัน เอ้ยตอนแรกผมเห็นอันนี้ <laughs> ที่ผมเห็นเพราะว่าผมมี add-on นะครับไอ้ที่มุดไปแล้วเราเห็นอะออร่า เราก็มุดต่อเลยครับอ่าออกขวาออกขวามือขวามือขวามือ ขวามือเราเห็นไงว่าเขาอยู่แถวๆนี้กันแน่นอนแล้วเจ็บไงโอ้โหยังฮิวกันไม่ทันจะเสร็จแต่เขาก็เจ็บแล้วบอกเลยว่าไม่คาดแคล้ว ไม่มีไม้แต่มองหลังขยันมองหลังด้วยหลอกว่าจะเข้าอัดเสียเชิงเสียเชิงแต่เขามีอะไรตายยากเหรอคนเราก็มีตายยากกันได้หลอกว่าจะมา อะโดดข้ามไปเลยแบบมีอีโคคา ไม้บ้านฟ้า เขายกมือหลอกเองเขายกมือหลอกเฉยๆไหมล่ะ บางทีเขาก็ไม่ได้กะจะทำอะไรหรอกเขาก็ยกมือหลอกธรรมดาชิวๆ ตอนนี้ stack The Skull Merchant perk ข้างบนสุดเนี่ยสี่แล้วนะฮะ stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตอนนี้เขาฮิวกันช้ายี่ ตอนนี้ห้าละก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวๆ ผมมุดตรงนั้นดีกว่า ขอดูออร่าหน่อยสิเอามีคนวิ่งผ่านตัวใครวะน่ะเดอะไวท์ เดอะไวท์เหมือนจะวิ่งผ่านหน้าผ่านตาไปฮะเมื่อกี้ มีคนอยู่บ้านฟ้าด้วยนั่นก็คือ เดวิดคิงคมๆครับใส่โค้งใส่โค้งเลย แล้วผมอุ้มเลย ไม่ต้องเล่นครับ อ่า ตามนั้นคือจบปล่อยไป เรามาเอาคนเอ้ยมีคนจ่ายไม้บ้านฟ้าเฉย เกิน อยากติดกระดูกหักพี่ก็จัดให้ได้หมดแหละไม่สน ถ้าน้องอยากโดนพี่ก็จัดให้ได้ ถึงพี่จะจัดให้ง่าย ผมมุดไปตรงนั้นต่อครับเล่นแบบอ่านเกมครับ อ่า มีบูนเรากระทืบบูนเขาฮิวกันเสร็จเขากรีดครับตรงนั้น แสดงว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ๊ เสื้อเขียวเสี่ยวสวัสดน้องครอเด็ด ว้าว โอ้ยเฮ้ยมีคนไปพังหลุมผมอย่า ซีเฮดจังสั้นเด้อ มันบ่แม่นเรื่องดี ใครวะ สรรหาทำสรรหาทำไปเรื่อย มาคุยหลุมผมผมมาสาแบบฟูมฟักหลุมผมมาแต่อ้อมแต่ออด มา อยู่ไหนมานี่เลยหัวแรกของเราวันนี้จิ้มจิ้มจิ้ม ขยุมหัว <laughs> ฆาตกรหัวทุยขยุมหัว add-on นี้มันโหดจริงๆครับสำหรับเจ้าเดโมกอกอนเนี่ย คือแบบ มันเล่นมันอะ เล่นมันแบบสุดๆอะ แล้วมุดต่อเอาแล้วฮิวกันเสร็จอย่างนี้ ฮิวกันเสร็จหมดทุกคนอย่างนี้ เอ่อไม่เห็นใครเลยวะ เขาอาจจะอ่ะเจอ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  เอาแล้ว เดี๋ยวผมจะหลอกว่าผมจะขึ้นไปข้างฝั่งนี้นะมาดักนะแล้วผมก็ข้ามมาอย่างนี้ ปึ๊บ อ่ากูทำทำไม อ่ากลัวตายเกิน เอา เอาเจ เจกดตีอะไรก่อนไอ้เดยวไว้มันมั่วเนี่ยเจทำไมเจแบบโลกอย่างนั้นนะ ฮึบ นี่ไงข้ามมาซัดถึงนี่ <laughs> ข้ามมาซัดถึงนี่ โอ้ยมันชอบตกรูอย่างเงี้ยตรงเนี้ยไอ้มันปั่นกันต่อด้วย ฮึบ เปไม้แบบไม่มีอีโคคาแบบไม่มีจิงโจ้ แล้วไง พี่จะให้หนูติดสถานะเลือดท่วมไงหนู ฮึบ อ่าอยากติดสถานะเลือดท่วมด้วยกันมันฮิวกันช้านะเธอเธออย่าลืมนะจุดจุดนี้นะ ฮึบ เอาแล้วไม้มันหมดไปเรื่อยๆนะบอกก่อน ตรงนี้ก็มีอีกแผ่น แล้วเขาก็จ่ายจริง <laughs> เขาเล่นแบบไม่กักแล้วอะล่าสุดอะ ไม่กักแล้วมงไม้อะไรไร้สาระ อะไรอะไรอีโก้หนาได้นี่ไง ผลของการอีโก้หนานะครับน้องๆจริงๆล้มจังหวะแรกได้ไงแต่อยากได้ตันไงอยากได้แต้มคะแนนพิเศษคะแนนสงสารก็โดนไปก้อน โอเค วางหลุมครับ วางหลุมเสร็จเดี๋ยวมุดมาฝั่งนี้ดีกว่ามุดชิวๆไปเรื่อยๆครับตามภาษาวัยรุ่นเทสดี ไม่เห็นใครครับ อ่า ด่านนี้มันมองยากๆเนาะ รอยเลือด รอยเลือดกำลังวิ่งไปช่วยตรงนู้นครับ อันนี้คือผมวิ่งตามรอยเลือดนะเนี่ยคือไม่ได้กะว่าจะไปทรงไปซ้ำแต่ว่าถ้าซ้ำได้ก็เป็นบุญคุณของเรา เอาเอาวิ่งชนกันแล้วล่าสุด วิ่งชนกันแล้วล่าสุด วิ่งวนเป็นวงกลม ว้าวโค้งๆเลยโค้งๆเลยโค้งๆเลย ไปแล้วครับไม่ช่วยเพื่อนละไปไกลละหนึ่ง โอเคผมว่าเขาน่าจะไปปั่นเครื่องนู้นครับไอ้ตรงเครื่องนั้นใกล้เสร็จมากๆละเราแขวนเลยครับ stack เจ็ดโอ้โหไม่อยากจะคิดภาพฮิวกันขึ้นที่ไหนอะ ฮิวกันแทบไม่ขึ้นเลยดิ มาปั่นเครื่องนี้ต่อเปล่านะ ขอวางหลุมวางท่อ ไม่มีครับไม่มีรอยเลือดครับแสดงว่าไม่มีคนกลับมาซ้ำเครื่องนี้เรามุดต่อครับเพื่อดูออร่านะ เอาฮิวกันเลยเหรอ เดโมหัวจุ้มเม่งมาแล้วนะ เอาไม้มันหมดชีวิตมันจะหดหายหรือเปล่าเธอ เดวิดต้องจู้แบบไม่มีไม้อะชีวิตมันก็จะลำบากนิดนึงอะเพื่อน เอายึก เสียเชิงเอ้ยโอ้โหเสียเชิงแต่เขาตายยากคมคมเขาออกขวาแน่นอนครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปใส่วะ เข้าตู้อยากแทงหลังได้ดิ แต่มันมีเหรอแทงหลังอะอยู่ดีก็เข้าตู้สเต็ปตู้ไง เขามีคนไปคุยหลุมผมตรงนู้นนะเขากลัวโดนโมลีเขาเลยเข้าหลุมโอเค แต่ก็โดนอยู่ดีไหม เราก็สามารถกดวางได้ไหม ขยุมหัว แล้วเราก็พ่นน้ำลายพ่นเลือดใส่กล้องทีนึง ยังไง เอ้ยโอ้โหไอ้นี่เอาเยอะ ไอ้นี่เอาเยอะ โอ้โหมันเอาจนเสร็จอ่ะนะน้องๆ ไอ้นี่เอาเวอร์เกิน เอาเวอร์เกินเอาเวอร์เกินเราอะ โอเคคนนี้ยังไม่โดนโมลีครับผม ยังไม่โดนโมลีแต่ว่าประเด็นก็คือ เพื่อนไม่น่าจะมาช่วยนะคิดว่า เพราะว่า เขาน่าจะปล่อยเพื่อนตายแล้วหาลงท่อดีกว่าอะไรเงี้ยนะในความรู้สึกผมเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอเคแล้วผมมุดดูออร่าก่อนครับอันนี้คือมุดเล่นนะรู้ว่าเขาปั่นเครื่องเมื่อกี้เสร็จ อ่า นี่ไง อ่าได้เรื่องกระเบื้องแตก เฮ้ยเชี่ยอีโก้หนา เฮ้ย อะไรอันนี้เทคอะไร ตอนข้ามหน้าต่างมีธงมีเทค แล้วผมกระโดดขยุมหัวเลย เดโม เดโมเป็นตัวที่เล่นสนุกนะฮะ add-on มันค่อนข้างขี้โกง add-on แดงอะ คือแบบเหมือนมันมีบาร์บีคิวตลอดเวลามันสามารถรู้ตำแหน่ง sur ได้ตลอดอันนี้คือความขี้โกงของมันนะครับคือมันเป็นตัวที่ไล่ล่าก็สนุกแต่ว่าถ้าเจอ sur ช่ำๆจริงๆก็โดนเปไม้โดนวิ่งวนไม้แล้วเจอคนที่มาเป็นปาร์ตี้เนี่ยแบบช่วยกันปั่นไฟผมว่ามันก็เซ็งอยู่นะมันก็มี moment แอบเซ็งอยู่นะเดโมกอกอนเนี่ยแต่น้องๆก็อย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายเดโมกอกอนก็เป็นฆาตกรตัวหนึ่งที่เดินดินกินข้าวแกงนะถึงมันจะเก่งแค่ไหนเนี่ยมันก็เดินดินอะแต่ set perk ของเรามันก็ปั่นจัดไง คือฮิวมาคือแบบติดเอฟเฟกต์ติดสถานะนู่นติดสถานะนี่นะฮะแบบเต็มไปหมดเลยนะถ้าเกิดเขาฮิวกันเสร็จเนาะแล้วก็เราก็รู้ตำแหน่งด้วยก็เป็นเซต perk ที่ปั่นแต่ว่าผมคิดว่าผมเอาไปเล่นหลายเกมแล้วนะผมว่ามันก็ใช้ได้จริงนะก็เป็นเซต perk ที่สนุกพอสมควรเลยนะครับผมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าฆาตกรหัวจุ๊มเหม่งนะครับเจ้าเดโมกอกอนชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปครับบ๊ายบายครับ